เทคนิคการรักษาตัวเองเพื่อจิตใจที่มีความสุขและมีสุขภาพดีขึ้น ทุกวันนี้เราได้ยินคำว่าการรักษาตัวเองกันบ่อยมากทั้งบนอินเทอร์เน็ตและสื่อต่างๆ แต่คำนี้หมายถึงอะไรกันแน่และเป็นไปได้หรือไม่ที่พวกเราที่ใช้ชีวิตอยู่กับความเครียดและปัญหาสุขภาพจิตจะรักษาตัวเองได้จริง แอมเบอร์ ธอร์นตันนักจิตวิทยาคลินิกและผู้เขียน A Parent's Guide to Self-Regulation กล่าวว่าฉันชอบที่จะนิยามการรักษาตัวเองว่าเป็นกระบวนการของเจตนาที่จะจัดการและปรับปรุงความเป็นอยู่ที่ดีของตัวเอง ซึ่งอาจรวมถึงการรับรู้ถึงความทุกข์ทางอารมณ์การมีส่วนร่วมอย่างจริงจังในแนวทางปฏิบัติ เพื่อส่งเสริมการรักษาทางอารมณ์การระบุรูปแบบความคิดเชิงลบและการปรับปรุงสุขภาพ และความเป็นอยู่โดยรวมของคุณดร.ธอร์นตันกล่าวสำหรับความเป็นไปได้ของการรักษาตัวเองผู้เชี่ยวชาญที่เราติดต่อด้วยเน้นย้ำว่าการรักษาตัวเองควรควบคู่ไปกับการสนับสนุนด้านสุขภาพจิตจากผู้เชี่ยวชาญเมื่อจำเป็นแต่การรักษาตัวเองเป็นไปได้อย่างแน่นอนหากคุณทำให้มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตโดยเจตนา เราเข้าใจดีว่าร่างกายของเรามีศักยภาพในการรักษาตัวเองได้อย่างไร เช่นเมื่อคุณมีบาดแผลที่มือและหายเป็นปกติภายในไม่กี่วันชารีบี คาปลันนักสังคมสงเคราะห์ทางคลินิกที่ Connect Wellness กล่าวเรื่องนี้ก็เป็นจริงกับจิตใจของเราเช่นกัน ร่างกายของเรามีสติปัญญาตามธรรมชาติที่นำพาร่างกายของเรากลับสู่สิ่งที่เรียกว่าภาวะธำรงดุลคาปลันอธิบาย ในบริบทของสุขภาพจิตเป็นเรื่องของการปรับสมดุลกับตัวตนที่แท้จริงของเราซึ่งเป็นส่วนที่เห็นอกเห็นใจกล้าหาญอยากรู้อยากเห็นสร้างสรรค์และมีจุดแข็งหลายประการในการเอาชนะความท้าทายจัดการกับอารมณ์และส่งเสริมความยืดหยุ่นทางจิตใจในที่นี้เราจะเจาะลึกลงไปถึงกระบวนการรักษาตัวเองรวมถึงวิธีการทำวิธีนำกระบวนการนี้เข้ามาใช้ในชีวิตและเมื่อใดจึงควรขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิตในการเดินทางของคุณกระบวนการรักษาตัวเอง การรักษาตัวเองคือการระบุพื้นที่ในชีวิตของคุณที่คุณประสบกับความเจ็บปวดความบอบช้ำทางใจหรือความเครียดความท้าทายในชีวิตประจำวันจากนั้นก็ถึงเวลาที่ต้องคิดหาวิธีปฏิบัติในชีวิตประจำวันเพื่อส่งเสริมการรักษาการรักษาตัวเองนั้นใช้เวลานานเท่าใดนั้นขึ้นอยู่กับแต่ละคนแต่สิ่งสำคัญคือต้องตระหนักว่าการรักษาตัวเองนั้นเป็นกระบวนการไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ในชั่วข้ามคืนจำไว้ว่าการรักษาตัวเองนั้นเป็นการเดินทางไม่ใช่จุดหมายปลายทางแคปลันเน้นย้ำเธอกระตุ้นให้ผู้คนอดทนและเห็นอกเห็นใจตัวเองในขณะที่พวกเขาสำรวจแนวทางการรักษาตัวเองและค้นหาสิ่งที่ตรงกับพวกเขาเธอยังเน้นย้ำด้วยว่าคุณไม่ควรดำเนินกระบวนการรักษาตัวเองโดยไม่ได้รับความช่วยเหลือมันเป็นการเดินทางที่คุณไม่จำเป็นต้องทำคนเดียวเราถูกสร้างมาเพื่อการเชื่อมต่อแคปลันกล่าวการเข้าหาผู้เชี่ยวชาญที่เชื่อถือได้เมื่อจำเป็นสามารถเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการของคุณได้และในหลายกรณีควรเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการของคุณด้วย ดร.ธอร์นตันเน้นย้ำว่าการรักษาตัวเองจะได้ผลดีที่สุดเมื่อคุณมีส่วนร่วมอย่างสม่ำเสมอและกระตือรือร้นในกระบวนการนี้การเปรียบเทียบที่ดีสำหรับการรักษาตัวเองคือการที่ร่างกายของเราแข็งแรงขึ้นหลังจากออกกำลังกาย เธอกล่าวเราทราบดีว่ายิ่งเราใช้พลังงานในการออกกำลังกายมากเท่าไรเราก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้นในทำนองเดียวกันยิ่งคุณทุ่มเทให้กับความเป็นอยู่ที่ดีของตัวเองมากเท่าไรคุณก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นสุขภาพดีขึ้นและมีความยืดหยุ่นมากขึ้นเท่านั้นดร.
ธอร์นตันอธิบาย ตามที่คาปลันกล่าวประโยชน์ของการบำบัดตนเองมีมากมายและอาจรวมถึง ความยืดหยุ่นที่เพิ่มขึ้น ความตระหนักรู้ในตนเองที่มากขึ้น การควบคุมอารมณ์ที่ดีขึ้น ความรู้สึกถึงอำนาจจุดมุ่งหมายและคุณค่าที่เพิ่มขึ้น ความเข้าใจในความเป็นอยู่ที่ดีอย่างรอบด้านมากขึ้น ความสามารถที่เพิ่มขึ้นในการรับรู้ถึงความเชื่อมโยงกันของจิตใจร่างกายและจิตวิญญาณของคุณ เทคนิคและกลยุทธ์ในการบำบัดตนเอง การบำบัดตนเองคือการนำกิจวัตรประจำวันที่ดีต่อสุขภาพ และยั่งยืนมาใช้ในชีวิตประจำวันของคุณ ซึ่งจะช่วยเสริมและสนับสนุนความเป็นอยู่ที่ดี และการบำบัดรักษาโดยปกติแล้วการบำบัดตนเองจะเกี่ยวข้องกับแนวทางหลายแง่มุม โดยคุณจะนำแนวทางการบำบัดมากกว่าหนึ่งแนวทางมาใช้ในชีวิตของคุณสิ่งสำคัญคือแนวทางเหล่านี้คือแนวทางปฏิบัติที่คุณชอบและสามารถทำได้อย่างสม่ำเสมอ ลองคิดดูเหมือนกับเป้าหมายอื่นๆ หากขั้นตอนนั้นไม่สามารถบรรลุได้หรือคุณไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง ที่กำลังทำอยู่ก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ที่จะยึดมั่นกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้น ดร.ธอร์นตันได้แบ่งปันเคล็ดลับเกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆ ที่ควรนำไปใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อการบำบัดตนเอง เพิ่มการทำสมาธิเข้าไปในกิจวัตรประจำวันของคุณ เพราะการทำให้จิตใจสงบด้วยการทำสมาธิและการหายใจเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการจัดการความเครียดและเพิ่มการรับรู้ตนเอง1ลองเขียนไดอารี่ดูเพราะจากการศึกษาบางกรณีพบว่าการเขียนความรู้สึกและความคิดลงไปจะช่วยลดความวิตกกังวลภาวะซึมเศร้าและภาวะ PTSD ได้ 2 สร้างนิสัยแสดงความกตัญญูเวทีทุกวันซึ่งจะช่วยเพิ่มความพึงพอใจในชีวิตลดความวิตกกังวลและภาวะซึมเศร้าและช่วยเปลี่ยนทัศนคติของคุณให้มองโลกในแง่ดี 3 เพิ่มกิจกรรมทางกายเข้าไปในวันของคุณซึ่งทราบกันดีว่าจะช่วยกระตุ้นอารมณ์และลดความเครียด 4 อย่าลืมรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพเพราะการบำรุงร่างกายด้วยอาหารที่สมดุลจะทำให้คุณได้รับสารอาหารและพลังงานที่จำเป็นเพื่อให้คุณรู้สึกสบายทั้งทางจิตใจและอารมณ์ 5 เน้นย้ำเรื่องสุขอนามัยในการนอนหลับซึ่งเกี่ยวข้องกับการให้ความสำคัญกับการนอนหลับการมีกิจวัตรก่อนนอนที่ผ่อนคลายและการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ หรือร่างกายของคุณทุกคืน 6 เรียนรู้ที่จะกำหนดขอบเขตซึ่งอาจรวมถึงการพูดว่าไม่เมื่อจำเป็นและให้ความสำคัญกับความเป็นอยู่ทางอารมณ์ของคุณเอง การบำบัดตนเองเพื่อสุขภาพจิต หากคุณมีภาวะสุขภาพจิตที่ร้ายแรงการบำบัดตนเองไม่ควรมาแทนที่การดูแลโดยผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิตที่ผ่านการฝึกอบรมอย่างไรก็ตามการบำบัดตนเองสามารถใช้ร่วมกับการดูแลสุขภาพจิตอื่นๆที่คุณได้รับและสามารถเพิ่มความสามารถในการบำบัดและทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่การเพิ่มแนวทางการบำบัดตนเองเข้าไปในกิจวัตรเพื่อสุขภาพของคุณอาจช่วยสร้างพลังได้สิ่งสำคัญมากที่จะต้องทราบคือแม้ว่าเทคนิคการบำบัดตนเองจะเป็นระบบสนับสนุนที่มีประสิทธิภาพได้แต่ก็ไม่สามารถทดแทนการรักษาจากผู้เชี่ยวชาญได้ ดร.
ธอร์นตันกล่าว หากคุณมีความเครียดความวิตกกังวลความกระทบกระเทือนทางจิตใจ หรือภาวะซึมเศร้าอย่างรุนแรงควรปรึกษาผู้บำบัดที่มีใบอนุญาต หรือผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิตเพื่อขอแผนการรักษาเฉพาะบุคคล ดร.ธอร์นตันแบ่งปันแนวคิดเกี่ยวกับบทบาทของการบำบัดตนเองในการแก้ไขปัญหาสุขภาพจิตทั่วไปบางประการ การบำบัดตนเองสำหรับความเครียดและความวิตกกังวล เทคนิคการฝึกสติเช่นการทำสมาธิแบบมีไกด์และการหายใจเข้าลึกๆอาจเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มีความวิตกกังวลเนื่องจากเทคนิคเหล่านี้ช่วยสงบระบบประสาทและจัดการกับความคิดวิตกกังวลได้ตามที่ดร.ธอร์นตันกล่าวไว้ 71 การนำเทคนิคบางอย่างจากการบำบัดพฤติกรรมทางปัญญา CBT เช่นการฝึกระบุและท้าทายรูปแบบความคิดเชิงลบก็อาจมีประโยชน์เช่นกัน 8 การบำบัดตนเองสำหรับภาวะซึมเศร้าและความผิดปกติทางอารมณ์ ภาวะซึมเศร้าและความผิดปกติทางอารมณ์อื่นๆ มักจะได้รับการจัดการโดยการบำบัดและหรือยาเป็นหลักอย่างไรก็ตามการเพิ่มการบำบัดเสริมบางอย่างก็อาจมีประโยชน์เช่นกัน ดร.ธอร์นตันกล่าวว่าการบำบัดด้วยแสง โฟโตเทอราพี อาจมีประโยชน์สำหรับผู้ที่ประสบภาวะซึมเศร้าตามฤดูกาลซึ่งจะได้รับประโยชน์จากรูปแบบการนอนหลับที่สม่ำเสมอมากขึ้น และผู้ที่ต้องการปรับปรุงอารมณ์ของตนเอง 9 ทางเลือกอื่น ๆ ที่ดร.ธอร์นตันแนะนำได้แก่การพูดในเชิงบวกกับตัวเองและกำหนดตารางกิจกรรม ซึ่งคุณควรวางแผนกิจกรรมที่จะเข้าร่วมซึ่งคุณเคยชอบและพยายามทำแม้ว่าคุณจะรู้สึกขัดขืนก็ตามการสร้างกิจวัตรประจำวันในการบำบัดตนเอง แล้วคุณจะนำกิจกรรมบำบัดตนเองเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรนี่คือเคล็ดลับของแคปเลนที่จะช่วยให้คุณเริ่มต้นได้ เริ่มต้นวันใหม่ด้วยการทำสมาธิแบบมีไกด์และหรือหายใจเข้าลึกๆสัก 2-3 นาที เดินอย่างมีสติทุกวันโดยสังเกตภาพเสียงกลิ่นและความรู้สึกอื่นๆ รอบตัวคุณ ตั้งเป้าหมายประจำวันซึ่งสามารถมุ่งเน้นไปที่ความรู้สึกที่คุณต้องการในวันนั้น จากนั้นตั้งการแจ้งเตือนบนโทรศัพท์ของคุณหรือติดกระดาษโน้ตไว้ในพื้นที่ของคุณเพื่อเตือนตัวเองถึงเป้าหมายยอนี้ พักเป็นระยะระยะเพื่อตรวจสอบตัวเองร่างกายอารมณ์และความคิดของคุณ จบวันด้วยการฝึกปฏิบัติเพื่อแสดงความขอบคุณและพิธีกรรมก่อนนอนที่ผ่อนคลาย ดร.ธอร์นตันกล่าวว่าการนำการบำบัดตนเองไปใช้ในแต่ละวันเป็นกระบวนการทีละขั้นตอน เริ่มจากสิ่งเล็กน้อยค่อยๆ สร้างทีละน้อย และอย่ากดดันตัวเอง เธอแนะนำเริ่มต้นด้วยการปฏิบัติ1หรือ2อย่างที่คุณสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างง่ายดายเมื่อกลายเป็นนิสัยแล้วให้เพิ่มเทคนิคอื่นๆ เข้าไป ทรัพยากรและการสนับสนุนสำหรับการรักษาตนเอง เมื่อต้องรักษาตนเองคุณไม่ควรทำเช่นนั้นเพียงลำพังก่อนอื่นเราเน้นย้ำว่าการติดต่อกับผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิตที่ผ่านการฝึกอบรมนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งการบำบัดสามารถเป็นส่วนสำคัญของกระบวนการรักษาตนเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่กำลังต่อสู้กับภาวะสุขภาพจิตที่รุนแรงดร.ธอร์นตันกล่าว นอกเหนือจากการบำบัดแล้วการรวบรวมทรัพยากรเพื่อช่วยเหลือคุณในการเดินทางของคุณก็มีความสำคัญเช่นกันแคปเลนแนะนำสิ่งต่อไปนี้เป็นจุดเริ่มต้นเมื่อคุณเริ่มผสานแนวทางการรักษาตนเองเข้ากับชีวิตของคุณ มองหาหนังสือเกี่ยวกับการมีสติความเห็นอกเห็นใจตนเองและแนวทางการรักษาที่คำนึงถึงบาดแผลทางจิตใจที่เขียนโดยผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิตหรือผู้เชี่ยวชาญคนอื่นๆในสาขานี้ ดาวน์โหลดแอปสำหรับการทำสมาธิแบบมีไกด์ความกตัญญูการออกกำลังกายการบำบัดด้วยเสียงและการควบคุมตนเอง ค้นหาชุมชนทั้งแบบพบหน้ากันและออนไลน์ที่เน้นด้านสุขภาพจิตและการเติบโตส่วนบุคคล พิจารณาเข้าร่วมกิจกรรมที่อิงตามธรรมชาติและการพักผ่อนกลางแจ้ง ผลลัพธ์ การรักษาตนเองเกี่ยวข้องกับการพยายามอย่างตั้งใจที่จะผสานกิจกรรมการรักษาและแนวคิดเข้ากับชีวิตของคุณ ซึ่งอาจรวมถึงการทำสมาธิเขียนไดอารี่ออกกำลังกายท้าทายความคิดเชิงลบตั้งขอบเขตและนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ เราแต่ละคนจะพบแนวทางการรักษาที่เหมาะกับเราที่สุดแต่แนวคิดก็คือการทำให้การรักษาและการเติบโตเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตของคุณโปรดจำไว้ด้วยว่าการรักษาตนเองไม่ได้หมายถึงการทำคนเดียว พวกเราส่วนใหญ่พบว่าการบำบัดตนเองมีคุณค่าในการผสานการบำบัดจากผู้เชี่ยวชาญการบำบัดจากผู้เชี่ยวชาญและการสนับสนุนจากชุมชนเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางการ